ไอ้คำว่ากลัวเนี่ยมันแปลว่าอะไร ความกลัวเนี่ย ค้นหามันนะว่ามันคืออะไร มันหมายถึงอะไรความกลัว ซึ่งถ้าเราอธิบายได้ความกลัวก็คือสิ่งที่เราเนี่ยไม่คุ้นเคย มนุษย์เราเนี่ยถ้าไม่คุ้นชิน ไม่คุ้นเคย ไม่รู้จัก ไม่รู้ก็จะกลัวใช่ไหมคะ ลักษณะ ความกลัวคือความไม่คุ้นเคย ไม่คุ้นชิน ไม่รู้จัก แล้วอีกอันหนึ่งที่ เหตุผลที่เราไม่คุ้นชิน ไม่คุ้นเคย ไม่รู้จัก ก็เพราะว่าเราไม่รู้อะค่ะ เราไม่รู้ว่ามันคืออะไร สรุปแล้ว ไม่รู้ว่ามันคืออะไร ก็เลยมโนภาพออกมาเป็นความกลัวนะ แล้วสิ่งที่จะมโนภาพสิ่งต่างๆ ให้กลัวได้ อะไรเป็นคนที่มโนภาพก็คือความคิด มันเกิดมาจากความคิด เมื่อเราคิด ถ้าใครที่ปฏิบัติธรรมเนาะ ก็จะรู้ว่าอะ ในร่างกายของเราเนี่ย จะแบ่งออกเป็น พระพุทธเจ้าท่านแบ่งเป็น นามกับรูปนะ ไอ้เจ้านามเนี่ยมันก็คือในส่วนของจิต จิตมันก็จะปรุงวิตกวิจารมโนภาพไป คิดคิดคิดมันก็คือคิด สรุปแล้วคือการคิด การคิดเนี่ยจริงๆการคิดอะ ถ้าเรา control ได้มันจะเป็นอะไรที่ดีนะคะ แต่ว่าถ้าเรา control ไม่ได้เราก็จะตกเป็นเหยื่อของความคิด เพราะฉะนั้นวิธีการเราต้องรู้ก่อนว่า ความกลัวเนี่ยมันเกิดมาจากความคิด เพราะฉะนั้นวิธีเราจะแก้อาการกลัวได้ก็คือเรามีอยู่สองอย่างเนาะ คือ เขาเรียกว่า เลิกคิดกับอีกอันหนึ่งก็คือว่าถ้าเลิกคิดไม่ได้ก็เปลี่ยนความคิดทุกคน แต่ทีเนี้ยการที่เราจะทำเลิกคิด เปลี่ยนความคิดอะไรก็ตาม อันนี้มันเป็นวิธีคิดนะ มันยังไม่ใช่วิธีการนะเนาะ ซึ่งวิธีการที่เราจะเลิกคิดจะเปลี่ยนความคิดได้ เราต้องกลับเข้ามาแก้ที่เจ้าตัวต้นตอของสิ่งที่มันเกิดขึ้นเนาะ ก็คือกลับเข้ามาในตัวเราอะค่ะ กลับเข้ามาในจิตใจของเราอะ กลับมาเรียนรู้ซิว่าระบบความคิดของเราเนี่ยมันเกิดขึ้นมาได้ยังไง อันนี้ก็ไม่พ้นหลักสติปัฏฐาน4ถ้าใครศึกษาพุทธศาสนาเนาะ แต่ทีนี้ถ้าบางคนไม่ได้ศึกษาเกี่ยวกับพุทธศาสนามานะคะ ก็ใช้วิธีอยู่กับปัจจุบันขณะ รู้เนื้อรู้ตัวตื่นตัว คำว่าตื่นตัวก็คือเท่าทันกับอาการ ที่มันเกิดขึ้นเมื่อเราขยับแขนขยับขา เขม่วพุงหายใจ กระพริบตาแบบนี้เนาะ คือทุกๆอาการที่มันขยับที่เรารู้สึกสัมผัสจับต้องแล้วมันรู้สึกได้เร็ว แล้วมันรู้สึกว่า เรารู้สึกอันนี้แล้วเรารู้สึกผ่อนคลายรู้สึกดีอะ สมมติว่าพอพูดถึงว่ารู้ลมอย่างเงี้ยเรารู้สึก ดึงสติแล้วรู้สึกดี แต่บางคนเนี่ยก็จะรู้สึกไม่ดี รู้ลมแล้วจะรู้สึกอึดอัดแน่น ย้ายไปทำวิธีอื่นบางคนไปใช้วิธีสวดท่อง พุทโธพุทโธบางคนแบบต้องกระแทกกระแทกคำแรงๆต้องกระทืบเท้าเพื่อเรียกสติ ใช้ได้หมดนะทุกคนเพราะว่ามันคือการทำให้กลับมาสู่เนื้อสู่ตัวตัวเองกลับมาเท่าทันกลับมามีสติอันนี้เป็นเทคนิคที่ทุกคนสามารถที่จะ ทำกับตัวเองได้ทั้งหมดเลยนะคะ สรุปก็คือว่าเราต้องมาอยู่กับตัวเองบ่อยๆบ่อยๆแล้วก็ หาเขาเรียกว่า หากุศโลบายเนาะหาที่อยู่ของเวลาที่จิตของเราเนี่ยจะแวบไปคิดเราต้องมีวิธีเรียกสติของเราค่ะ เรียกสติการเรียกสติก็คือเท่าทันด้วยการ อยู่กับปัจจุบันขณะเนาะอาการที่กระเพื่อมอาการที่แบบทำให้เรารู้สึกตื่นตัวอย่างเช่นที่เนบอกอะสมมติมันเริ่มหลงไปแล้วเตือนตัวเองก็กระทืบเท้าไปเงี้ย ส่วนวิธีที่เราจะทำสมาธินะคะ การทำสมาธิเนี่ย มันมีข้อดีตรงที่ว่ามันเหมือนกับเราเนี่ยเติมน้ำมันอยู่ตลอดเวลาเลยทุกคน เวลาที่รถเรามีน้ำมันเนี่ย รถเราก็วิ่งไปไหนไกลๆได้เช่นเดียวกันถ้าตัวเราเนี่ยมีกำลังมีสมาธิ ปัญญาในการที่จะคิดที่จะแยกแยะที่จะวิเคราะห์เขาถึงบอกนั่งสมาธิแล้วทำให้เรียนเก่งเนาะก็เพราะว่ามันมีกำลังที่จะไป มีปัญญาที่จะไปคิดแบบเขาเรียกว่า คิดวิเคราะห์แยกแยะได้ถูกแต่มันก็ยังเป็นคิดวิเคราะห์แยกแยะอยู่นะคะสมาธินะแต่ทีนี้ว่าพอเรานั่งสมาธิได้แล้วเรามีสมาธิแล้ว เราเอาสมาธิเนี้ยไปใช้ให้ตรงทางทุกคนเหมือนกับเรามีเงินแล้วเงี้ยเราต้องเอาเงินไปใช้ให้ตรงทางค่ะ ตรงทางคำว่าตรงทางในที่นี้ก็คือทางของสัจธรรมเนาะสัจธรรมที่ไปแก้ความกลัวเนี่ย ก็เข้ามาสู่ระบบการเรียนรู้จิตวิญญาณของเราเนาะซึ่งพอเรามีสมาธิแล้วสมาธิเนี่ยจะช่วยทำให้เรานิ่ง นิ่งแล้วก็เขาเรียกว่าอยู่กับความ สงบมีกำลังของ สติเนาะ มีกำลังที่จะทบทวนมีกำลังที่จะ ทนได้อยู่ได้กับสิ่งที่เกิดขึ้น ถ้าสมาธิเรามีความแบบเพียงพอเนาะ ทีเนี้ยพอเราฝึกบ่อยๆฝึกบ่อยๆ ทุกอย่างที่ฝึกบ่อยๆเนี่ยมันจะแข็งแรงนะทุกคน เหมือนเวลาที่เราฝึกสมาธิเราสงบมันก็จะแข็งแรงเนาะ ทีเนี้ยเวลาเราจะใช้สมาธิให้ได้ผล เราจะต้องใช้ ในการที่เราจะ ใส่ความเขาเรียกว่าใส่ปัญญาให้เขาใส่ความถูกตรงเข้าใจให้ถูกให้ตรงนะคะ อันนี้ก็เป็นวิธีหนึ่งนะใส่ความคิดที่ถูกที่ตรงว่าแท้ที่จริงแล้วความกลัวมันเกิดมาจากความคิดเราก็เลิกคิดมันไปซะ แล้วก็ย้ายความคิดใส่เปลี่ยนความคิดเนาะ การเลิกคิดเนี่ยอาการของมันคือการที่เราไม่เข้าไป อยู่ในความคิด แต่มันเป็นอาการที่ เหมือนเรา bird eye view อะค่ะ อยู่ข้างบนแล้วเห็นว่ามันมีความคิดผุดขึ้นนะ แล้วเราก็ไม่ไปอะไรกับความคิดนั้น เพราะความคิดมันก็คิดของมันไป แต่ทีเนี้ย บางคนที่ยังมีจิตที่ยังไม่สามารถที่จะอยู่เหนือความคิดได้ เพราะว่ามันเหมือนกับกำลังของเราเนี่ยมันยังน้อยเนาะ พอมันน้อย เราใช้วิธีเนี้ยมันก็จะยิ่งไม่ไหวค่ะ ทนดูไม่ได้ เพราะว่ากำลังสมาธิมันยังน้อย ก็ต้องไปฝึก วิทยายุทธก่อนเนาะ ก็คือต้องไปฝึกสมาธิ แล้ววิธีการฝึกสมาธิเนี่ย ไม่ได้แปลว่าเราเนี่ยจะต้องไปนั่งอยู่เฉยๆ หรือไปอะไรไกลๆที่ไหนนะคะ ใช้เวลาบ้านเรานี่แหละ 5 นาทีทุกคน นั่งทุกวัน 5 นาทีทุกวัน กับอีกแบบหนึ่ง สมมุติว่าเราไม่นั่งให้เราใช้วิธีที่แบบกำหนดจิตเราอะค่ะ กำหนดว่าเราจะมีสติทำอะไรเนี่ย เขาเรียกว่า เจตนาชอบเนาะ ดำริชอบ สมมุติว่าเราล้างจานล่ะ เราจะอยู่กับการล้างจาน เราจะเอาจิตเนี่ย มาอยู่กับมือเรา จะไม่จิตส่งออกนอก หรือเวลาที่เรานั่งเขียน เราก็จะเขียนแล้วไม่เอาจิตส่งออกนอก หรือทำอะไรเราก็การงานชอบอะทุกคน เอาจิตเนี่ยมาอยู่กับการกับงาน ไม่เอาไปคิดฟุ้งซ่านอย่างเงี้ย ใช้วิธีนี้ก็มีสมาธิในการหล่อเลี้ยงแบบนี้ได้หมด ทุกคนแล้วเนี่ยจะบอกให้ วันไหนนะที่เราทำมากพอเนี่ย กำลังของสมาธิเนี่ย เวลาเราทำสมาธิหรือเรารู้สึกตัวหนึ่งครั้ง มันเท่ากับเราออมเงินหรือว่าเราเติมเงินเข้าไป วันหนึ่งเงินมันเยอะๆๆๆมันก็เต็มกระปุกเหมือนหยดน้ำทีละหยดทีละหยดหินยังกร่อนเนาะ หยดน้ำทีละหยดทีละหยดก็เป็น ที่แรกก็เป็นแบบคลอง เป็นหนอง เป็นบึง ขยายไปเป็นบึง เป็นมหาสมุทรแบบเนี้ย เพราะฉะนั้นนะคะเนี่ยมันคือสิ่งสำคัญที่ทำไมเราจะต้อง มาเรียนรู้กระบวนการที่เราจะหยุดคิดเลิกคิด แล้วก็มาอยู่กับ สิ่งที่เป็นปัจจุบัน ซึ่งภาษา พระเนี่ยท่านก็จะบอกว่าเวลาที่เกิดอะไรมากระทบนะ ก็ให้เราดูเฉยๆ รู้ซื่อๆ รู้ซื่อๆ ซึ่งถ้าเรายังไม่สามารถจะมีกำลังที่จะมาเห็นแล้ว ดูเฉยๆ เป็นผู้ดู เป็นผู้รู้ อย่างเราฝึก นั่งสมาธิเนาะ โดยปกติเนี่ย คนที่นั่งสมาธิเนี่ย เขาไม่ได้นั่งเพื่อบังคับอะไรนะคะทุกคน เขานั่งเพื่อสังเกตการค่ะ สังเกตลมหายใจ สังเกตว่าลมเนี่ยมันเดินไปตรงไหน ตรงไหน ตรงไหน สังเกตลมว่ามันสั้นมันยาวอย่างนี้เนาะ สังเกต ความคิดที่มันเกิดขึ้น แต่ไม่ได้ไปบังคับลม ไม่ได้ไปบังคับความคิดอะไรแบบนี้นะคะ อันนี้คือการทำสมาธิจริงๆ เพื่อสังเกตเนาะ เพื่อดู เพื่อเป็นผู้ดู แล้วก็เป็นผู้รู้นะคะ ผู้รู้ก็คือว่าคำว่าผู้รู้ในนี้คือเห็น พอเวลามีอะไรเกิดขึ้นปุ๊บ หน้าที่ของผู้ดูก็คือดู พอดูแล้ว พอมันมีอะไรเกิดพอเราเห็นปุ๊บมันก็จะดับ ถ้าเราทันความคิดนะแต่ถ้าเราไม่ทันบางคนไม่ทันความคิดลักษณะไม่ทันก็คือเผลอเนาะ เผลอคิดไปก็ไม่รู้คิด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 ไปยาวเขาเรียกว่าเผลอ กับเพ่งความคิดมันจะมีสองอย่างเพ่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 ง มันไม่ได้เขาเรียกว่ามันเนียนเป็นอันเดียวกันนะคะแต่จริงๆแล้วมันต้องออกมาเป็น bird eye view ออกมาดูความคิดออกมาดูอาการความรู้สึก ต่างๆ ซึ่งอันนี้มันคือกระบวนการทั้งหมดเลยถ้าทุกคนนะนั่งสมาธิทุกวันทุกวันมันจะเกิดกระบวนการที่เราจะเห็นปรากฏการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้น ลองทำดูนะคะอันนี้เป็น EP 2นะคือเกี่ยวกับเรื่องของเราต้องรู้ก่อนว่าความกลัวมันเกิดขึ้นมาได้ไงความกลัวไม่ว่าจะเป็นกลัวอะไรก็ตามนะ มันมีรากเหง้าออกมาที่เดียวกันทุกคนมันไม่ได้แปลว่าโอ๊ยกลัวป่วยกลัวเป็นโรคกลัวคนไม่รักกลัวพลัดพรากกลัวตายอย่างเงี้ยมันไม่ได้ว่าเกิดจากเหตุการณ์ แต่ว่าต้นตอมันอยู่ในนี้เขาถึงบอกว่าแก้ตรงนี้อ่ะแก้ที่ใจเพราะมันเกิดที่จิตที่ใจเราจิตมันไปคิดถึงจิตมันไปปรุงความคิด เราก็ต้องแก้ที่จิตแก้ให้จิตมันคิดตรงเนาะเพราะจิตมันคิดตรงพอมันเข้าใจไม่ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นมันไม่ไปโฟกัสที่ภายนอกแล้วค่ะมันจะมาโฟกัสในจิตเลยว่าเฮ้ย พอเราเจอเหตุการณ์ที่แบบว่าอุ๊ย หมาโดนรถชนตายสมมตินะ เราจะไม่ไปคิดถึงหมาเราจะคิดถึงเอ๊ะใจเรามีอาการยังไงเนี่ย เรารู้สึกยังไงเนี่ยซึ่งจริงๆแล้วในระบบของการเกิดความทุกข์หรือเกิดความกลัวซึ่งความกลัวก็คือความทุกข์นั่นแหละเนาะแต่มันเป็นเวทนาความรู้สึกที่ไม่พอใจไม่ยินดีมันเป็นตัวอัตตาของเราที่ไปแบบ ไปเขาเรียกว่าไปหลงว่ามันเป็น สิ่งที่เราไม่ชอบอะไรอย่างเงี้ย แล้วมันก็ไปคว้าว่าเป็นเราด้วยทุกคนนะอันนี้ลึกหน่อยนะ โอเคนะคะทุกคนก็ลองทำดูใครที่แบบสงสัยอะไรลองถามนี่มาเป็นเพื่อนกันนะมาเป็นเพื่อนที่จะมาศึกษาเรื่องจิตวิญญาณเพราะมันเป็นสิ่งที่สำคัญมากแล้วมันไม่ได้ยากอะไรนะคะ เป็นสิ่งที่ทุกคนเนี่ยมีอยู่แล้วในตัวเองเราเพียงแค่มาสังเกต เขาเรียกว่าด้านภายในของเราเนาะ ด้านข้างในอ่ะซึ่งเป็นด้านที่เป็นตัวเราอีกอันนึงที่อยู่ข้างในแบบเนี้ย นะคะทุกคนขอให้ทุกคน โชคดีนะบ๊ายบายนะคะ